กลไกการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ก็คือผนังทางเดินปัสสาวะของเราเนี่ยมีชั้นมิวโคซานะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโดยการสร้างเมือกแล้วก็สารพวกกลูโคซามีนนะคะ ป้องกันเชื้อโรคไม่ให้ยึดเกาะกับเซลล์ คุณสมบัติของน้ำปัสสาวะเนี่ยก็คือมีกรดอ่อนๆนะคะ pH ประมาณอยู่ที่ 4.5 ถึง 8 ซึ่งประกอบด้วยเกลือยูเรเมียช่วยลดการอยู่รอดของเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ทางเดินปัสสาวะ ช่วยลดการอยู่รอดของเชื้อโรคในทางเดินปัสสาวะนะคะ แล้วก็น้ำกับปัสสาวะเนี่ยก็จะขับเชื้อโรคออกมาด้วยนะคะ นิยามของการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ย การที่ผู้ป่วยมีการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะหลังจากอยู่โรงพยาบาล แล้ว 2 วันปฏิทินเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปโดยไม่มีอาการและอาการแสดงมาก่อนนะคะ
อันนี้ขอนิดนึงว่า ต้องมีการใส่ Foley cath ด้วยนะคะ เนาะอันนี้อาจจะเพิ่ม Foley cath นิดนึงว่าใส่เกิน2วันปฏิทินนะคะ โดยนับวันแรกของการใส่เป็นวันที่1นะคะ
ด้านกลไกการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ย ซึ่งเชื้อก่อโรคส่วนใหญ่เนี่ยในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ แต่อาจจะเป็นเชื้อไวรัสได้บ้าง ซึ่งเชื้อแบคทีเรียตระกูลที่พบมากก็คือจะเป็น Enterobacteria CE นะคะ เป็นเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะมากที่สุด โดยเฉพาะเชื้ออีโคไลนะคะ ซึ่งจะพบค่อนข้างบ่อยนะคะ โดยจะเป็นสาเหตุพบได้ถึง70%นะคะ อาการและอาการแสดงของคนไข้ที่มีภาวะติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ในคนไข้ที่เป็น acute pyelo ก็จะมีเรื่องของปวดหลัง ไข้สูงนะคะ หนาวสั่น nausea vomiting ส่วนพวกของ cystitis ในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ย ก็จะมีพวก pelvic pressure low abdominal discomfort แล้วก็ frequent painful urination นะคะ แล้วก็ blood in urine ส่วนใน urethritis เนี่ยก็จะมี burning of urination แล้วก็ discharge นะคะ ก็จะแบ่งอาการออกตาม ระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ปัจจัยที่พบเนี่ยในคนไข้ที่ติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ย ด้าน host เนี่ยก็จะมีเรื่องของอายุนะคะ คนไข้ที่มีอายุมากกว่า 60 เนี่ย แล้วก็เป็นเพศหญิง มีระบบ ภูมิคุ้มกันต่ำ แล้วก็โรคประจำตัว เช่นพวก DM แล้วก็ CA อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีภาวะติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็มีปัญหาในการกลั้นปัสสาวะนะคะ ส่วนเชื้อก็จะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็เชื้อรา ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือในกรณีที่นอนโรงพยาบาลนานๆนะคะ แล้วก็คาสายสวนปัสสาวะเป็นเวลานานนะคะ ก็จะทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการติดเชื้อมากขึ้นนะคะ การติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะที่สัมพันธ์กับการคาสายสวนปัสสาวะนะคะ เรียกสั้นๆว่า CAUTI นะคะ CAUTI เนี่ยต้องมีลักษณะแล้วก็อาการดัง3ข้อต่อไปนี้นะคะ ถึงจะเข้า definition ก็คือผู้ป่วยมีการคาสายสวนปัสสาวะมามากกว่า 2 วันปฏิทิน แล้วก็ 2 มีอาการอย่างน้อย 1 ข้อดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือมีไข้มากกว่า 38 กดเจ็บบริเวณหัวหน่าวโดยไม่มีสาเหตุอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ปวดหลังหรือปวดเจ็บบริเวณ costovertebral angle แล้วก็ปวดปัสสาวะเฉียบพลัน ปัสสาวะบ่อย แล้วก็มีปัสสาวะแสบขัดนะคะ ผลตรวจจากห้องปฏิบัติการเนี่ยก็จะพบเชื้อไม่เกิน 2 ชนิดนะคะ โดยเชื้อแบคทีเรียอย่างน้อย 1 ชนิด แล้วก็มีจำนวนมากกว่า 10 ยกกำลัง 5 นะคะ ถ้าเกิน 2 เนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องของ contaminate แล้วนะคะ แหล่งของเชื้อโรคก็คือจากตัวผู้ป่วยเองนะคะ เชื้อประจำถิ่นบริเวณช่องคลอดนะคะ แล้วก็ท่อของท่อปัสสาวะ perineum rectal แล้วก็เชื้อโรคประจำตำแหน่งติดเชื้ออื่น เชื้อจากภายนอกก็จะเป็นเชื้อที่ปนเปื้อนจากสายสวน แล้วก็เครื่องมือแล้วก็มือของบุคลากรนะคะ ฉะนั้น มือของเราเนี่ย ต้องสะอาดตลอดก็คือต้องเน้นเรื่องของการล้างมือนะคะ จึงจำเป็นที่สุดนะคะ ปัจจัยเสี่ยงต่อไปก็คือเกี่ยวกับคนไข้เนี่ยผู้ป่วยป่วยด้วยโรคระบบทางเดินปัสสาวะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่ำก็คือ DM แล้วก็ CA ผู้ป่วยสูงอายุ ผู้ป่วยเพศหญิง ปัจจัยภายนอกในเรื่องของการสวนนะคะ ก็คือต้องใช้หลัก aseptic technique ตลอดนะคะ แล้วก็การคาสายสวนเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงในการทำให้คนไข้ติดเชื้อถึง 5% นะคะ ต่อจำนวนวันที่คาที่ใส่อยู่ 1 วันนะคะ หลังจากที่คาสายสวน 10 วันเนี่ยจะพบว่า 50% เนี่ยจะมีแบคทีเรียในปัสสาวะ แล้วก็ จะพบเป็น NI แล้วก็ UTI เกือบทุกรายนะคะ ในกรณีที่คนไข้ใส่สายสวนนานเกิน 30 วันขึ้นไปอะค่ะ ทางเข้าของเชื้อโรคเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 นะคะ ปลายสายสวนปัสสาวะก็คือการสวนที่ไม่ถูกเทคนิคนะคะ ก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ในการสวนปัสสาวะมีการปนเปื้อนเชื้อโรค 2 บริเวณผิวกายส่วนสายเกี่ยวกับ เยื่อบุท่อปัสสาวะนะคะ ก็คือ มีการสวนปัสสาวะคาอยู่ทำให้เชื้อโรคบริเวณ รูเปิดของทางเดินปัสสาวะเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ 3 รอยต่อระหว่างสายสวนแล้วก็ถุงปัสสาวะค่ะ ก็จะเป็นทางเข้าของเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ ถ้าเรา ดูแลทำความสะอาดไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ถุงเก็บปัสสาวะส่วนปลายนะคะ ก็คือ เชื้อโรคก็คือใน เวลาเราเทถุงปัสสาวะค่ะ มันจะมีทางออก ฉะนั้นก็คือเวลาเททิ้งทุกครั้งต้องทำความสะอาดโดยใช้แอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ การดำเนินการป้องกันเรื่องของการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ก็อันดับแรกก็คือของเน้นที่บุคลากรก่อนนะคะ แล้วก็การใช้สายสวน การทำความสะอาดมือ การใส่สายสวน แล้วก็ระบบระบายปัสสาวะแบบปิดนะคะ แล้วก็การสวนล้างทำความสะอาดนะคะ การเก็บตัวอย่างปัสสาวะ แล้วก็การไหลของปัสสาวะนะคะ การรักษาความสะอาดบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ การเปลี่ยนสายสวนนะคะ ก็คือ ถ้ากรณีที่สายสกปรกก็คือปกติ เดี๋ยวนี้สายสวนก็คือประมาณ 1 เดือนเราจะเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้ามีคราบ แล้วก็หินปูนเกาะ แล้วก็ฉี่คนไข้ก็คือไม่ออกอะไรเงี้ย เราก็คือจะต้องเปลี่ยนสายสวนใหม่นะคะ ผู้ป่วยที่ได้รับคาสายสวนปัสสาวะนะคะ มาตรการในการป้องกันการติดเชื้อ UTI ก็คือการใช้สายสวนอย่างเหมาะสม ใช้เทคนิคที่เหมาะสมในการสวน ดูแลสายสวนอย่างเหมาะสม การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการและการเฝ้าระวังนะคะ การพัฒนาคุณภาพเนี่ย ล่าสุดนี้ก็คือ IC ร่วมกับ PCT Med ที่จัดทำตัวปั๊มอะค่ะ ที่ ให้เรา alert เรื่องของการใส่สายสวน คือวันแรกคือ 3 วัน ถ้าคนไข้ ออก 5 วัน <laughs> ถ้าคนไข้ใส่เกิน 5 วันเนี่ย เราก็คือจะปั๊มเพื่อให้หมอพิจารณาดูว่าเคสนี้เหมาะที่จะ off สายแล้วหรือยัง ก็คือถ้าคนไข้ off ได้หมอก็คือจะ off แต่ถ้ายัง off ไม่ได้หมอก็คือจะติ๊กในใบในตรงตาปั๊มอะค่ะว่า ยังใส่ต่อเพราะว่าสาเหตุอะไร บางคนก็คือต้องดูIO restrict IO อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางเคสก็คือคนไข้ที่มีแผลกดทับค่อนข้างใหญ่ ซึ่งจำเป็นต้องใส่ไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือ หัวใจของเราเลยนะคะ ที่ CAUTI Bundle นะคะ IM นะคะ ย่อสั้นๆ ก็ I ก็คือย่อมาจาก indication นะคะ indication ก็คืออย่างที่บอกก็คือคนไข้ก็คือใส่ตามข้อบ่งชี้นะคะ แล้วก็มีการอุดตันของระบบทางเดินปัสสาวะ ต้อง record IO มีแผลบริเวณก้นกบและอวัยวะสืบพันธุ์ การผ่าตัดที่ใช้ระยะเวลานาน ทบทวนข้อบ่งชี้ในการใส่สายสวนปัสสาวะทุกวันนะคะ แล้วก็ถอดสายสวนเมื่อไม่มีข้อบ่งชี้ ส่วน A Aseptic Technique บวก Hand Hygiene นะคะ บุคลากรต้องผ่านการฝึกอบรม แล้วก็ล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ ก่อนใส่สายสวนปัสสาวะ ยึดหลัก Aseptic Technique ในการใส่สายสวนปัสสาวะ แล้วก็อุปกรณ์ปราศจากเชื้อ เลือกใช้สายสวนที่เหมาะกับ คนไข้นะคะ แล้วก็ยึดตรึงสายสวนปัสสาวะให้แน่นติดกับผู้ป่วยทุกครั้งนะคะ ก็ คนไข้ของเราผู้หญิงก็คือ หน้าขา ส่วนผู้ชายก็คือ บริเวณหัวหน่าว แล้วก็ M maintain urinary catheter นะคะ based on recommend ก็คือล้างมือ 7 ขั้นตอนก่อนและหลังสัมผัสสายสวนปัสสาวะ 2 เป็นระบบปิดตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์โดยน้ำสบู่อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะคะ หรือหลังจากที่คนไข้อุจจาระทุกครั้ง ยึดตรึงไม่ให้หลุดแล้วก็ไม่ย้อยไปทางทวารหนักนะคะ สายไม่หักพับงอแล้วก็ไม่อุดตัน ถุงรองรับปัสสาวะอยู่ตำแหน่งกระเพาะปัสสาวะตลอดเวลา ถุงรองรับปัสสาวะห้ามสัมผัสกับพื้นนะคะ แล้วก็เมื่อเคลื่อนย้ายคนไข้ทุกครั้งเนี่ยให้แคลมสายสวนปัสสาวะทุกครั้งนะคะ แยกภาชนะรองรับปัสสาวะในผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ ก็คือเวลาเทปัสสาวะทิ้งอะค่ะ ก็คอมฟอร์ตก็คือแต่ละของใครของมันนะคะ แต่ละคนไข้ เทปัสสาวะไม่ให้รูเปิดของถุงปัสสาวะสัมผัสกับ คอมฟอร์ต แล้วก็เทปัสสาวะออกเมื่อปัสสาวะ 3/4 ของถุง หรือเททุก 8 ชั่วโมงนะคะ ล้างมือสวมถุงมือ แล้วก็เช็ดรูเปิดของปัสสาวะด้วย 70% แอลกอฮอล์ก่อน และก็หลังเทปัสสาวะ เปลี่ยนสายสวนนะคะ แล้วก็ถุงรองรับก็คือเวลาเปลี่ยนสายก็คือต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะคะ ในกรณีที่หลุดหรือว่ารั่วนะคะ หรือมีปัญหาเรื่อง contaminate นะคะ จบแล้วค่ะ อย่างรวดเร็ว <laughs> มีใครสอบถามอะไรไหมคะ สงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ CAUTI
CAUTI เนี่ยเกิดหลังจากที่เราใส่สายสวนนาน2 วันพอดีทีเนาะ ทีเนี้ยค่ะ เวลาเราใส่สายสวนปัสสาวะ ตอนนี้เราเป็นระบบปิดเนาะเวลาเราเตรียมสายสวนอะเป็นระบบปิดหมดเลย แล้วเราใช้ถุงมือ2คู่ถูกไหมคะ คู่แรกคือเรา flush คนไข้ก่อน แล้วเราก็เปลี่ยนถุงมือเนาะแล้วก็คู่ที่2เป็นคู่ที่ sterile เวลาเราต่อ urine bag กับอีตัว Foley เราจะเป็นระบบปิดเนาะแล้วก็ใส่เข้าไป ตอนนี้สบู่ที่เราทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์คนไข้อะค่ะ เราใช้น้ำสบู่ธรรมดาเนาะแต่เราต้องล้างน้ำสบู่ออกให้หมด แล้วตอนที่เราจะใส่เราก็จะใช้เป็น sterile water หรือ normal saline แต่จริงๆแนะนำเป็นใช้เป็น sterile water นะคะ เช็ดตัว urethra อีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะใส่เข้าไปเนาะทีนี้เวลาเราเก็บปัสสาวะส่งตรวจเมื่อเช้าที่น้องบอกอะค่ะ มันจะต้อง clamp ก่อนเนาะแล้วก็ใช้เป็น syringe กับเข็ม sterile ตรงบริเวณตำแหน่งที่เป็นใกล้สุดตัวที่เป็นตัวที่มันเข้าไป urethra ไม่ใช่น้ำเนาะตำแหน่งตรงใกล้สุดนะคะ ทีนี้ จะพูดเรื่องของการ clamp เมื่อกี้พี่ก้อยบอกว่าเวลาเราจะเคลื่อนย้ายคนไข้เราจะ clamp แต่พอคนไข้ลงเตียงแล้วเราต้องปล่อย clamp นะคะ ก็คือให้มันไหล flow เนาะอันนี้มีใครที่ทำแตกต่างไปจากตรงนี้ไหม การเปลี่ยนสายสวนปัสสาวะค่ะเมื่อมันรั่วซึม หรือมัน dysfunction เราจะเปลี่ยนทั้งระบบเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนทั้งระบบเนาะอันนี้นะคะ อันนี้โอเคเนาะ